มา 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 ข้อยสิพามาซิมผลไม้ข้อยไปเก็บมา สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่จากสวนเจ้าของเองจ้ะ เก็บได้ซุมื้อหั่นล่ะ แต่ว่าหั้นได้บ่หลายเนาะ ได้มื้อละประมาณนี้ล่ะจ้ะ ประมาณฝ่ามือหนึ่งนี่ล่ะ มา มาซิมนำกัน ผลไม้หน้าร้อนนี่หลายจ้ะ ช่วงนี้ผลไม้หลาย หวาน หวานเพราะว่าอากาศมันร้อนเนาะ มันได้แดด มันเพียงพอแดดจ้ะ หวาน นี่ก็สิเป็นราสเบอร์รี่ หน่วยนี้บ่ทันสุกดีปานใด หน่วยนี้สุกแฮงแล้ว เบิ่งติล่ะ มันสิเป็นฮู เป็นฮูอยู่กลางมัน ถ้าเก็บบ่แดงแฮงมันก็สิรสชาติอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ว่าถ้าเก็บสุกแฮง หวาน หวานจ้ะ เบิ่งเพิ่นเป็นฮูจั่งซี้ เนี่ย อันนี้เขาเอิ้นราสเบอร์รี่ แต่ว่าอันนี้เป็นราสเบอร์รี่ป่าเด้อจ้ะ ยายจิ๋วไปเก็บอยู่ข้างๆ บ้านพัก หลายๆ ว่าแต่อยากไปเก็บเอา สดๆ จากต้น บ่ได้ซื้อเพิ่น แต่ว่า อันนี้ข้อยซื้อเพิ่นมาจ้ะ เป็นอันเชอร์รี่ ซื้อมาจากช็อป เชอร์รี่ข้อยมีอยู่ แต่ว่าบ่แม่นเชอร์รี่พันธุ์นี้ เป็นเชอร์รี่ป่า อยู่หลังบ้าน อยู่ข้างคอกไก่ข้อย หน่วยเพิ่นก็สิน้อยกว่านี้ แล้วก็สีก็สิออกสีแดงอมส้ม สีแดงอมสีส้มอะนะจ๊ะ บ่ได้ออกสีแดงซ้ำจั่งซี้ อันนี้เป็นเชอร์รี่เขาเจ้าปลูกจ้ะ เชอร์รี่พันธุ์เพิ่นปลูกขาย หวานหวาน หน้าซัมเมอร์ดีจั่งซี้ล่ะจ้ะ บ่อึดผลไม้กิน จักหน่อยข้อยก็สิไปเก็บบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ป่ากำลังออกหลายหลาย ป่านนี้สุกแล้วติ ข้อยบ่ได้ไปเจาะเบิ่ง บลูเบอร์รี่ป่า เอามาเฮ็ดแยม แล้วก็มาเฮ็ดน้ำปั่น เอาไว้ถ้าแต่งหน้าเค้ก ไว้ถ้ากินกับไอติม ได้เบิดจ้ะ ว่าแต่มัก แซ่บคนละแบบคนละรสชาติ นี่ก็สิหวานหวาน สตรอเบอรี่เฮาปลูกเองเนาะ หน่วยบ่งามปานใด เนี่ย แต่ว่าก็พอได้กินอยู่จ้ะ ราสเบอร์รี่ กินลงไป ผลไม้มีประโยชน์ ไคกว่าสิกินเค้กอยู่จ้ะ กินผลไม้สดๆ จั่งซี้ ได้ประโยชน์หลายกว่า คุณสามีเพิ่นมักกินเป็นน้ำปั่น เพิ่นบ่ค่อยมักกินผลไม้จั่งซี้ ถ้าเฮ็ดน้ำปั่นให้เพิ่นน่ะ เพิ่นกินดีอยู่จ้ะ แซ่บ อีกจักหน่วยก่อน แซ่บหวานฉ่ำจ้ะ